ใช่เป็นทริปแรกของทั้งคุณแม่และของเบลที่ได้ไปปารีสคือไม่เคยไปมาก่อนค่ะก็ใช่เบลยังไม่เคยเบลเคยไปแค่รอบๆแต่ไม่เคยไปฝรั่งเศสค่ะ
เป็นไง
ก็ดีค่ะมันเป็นช่วง summer พอดีก็จะมืดช้านิดนึงก็เที่ยวคุ้มเลยแล้วก็ ได้ไปดูโชว์ haute couture ของ Fendi ค่ะก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยอะค่ะ
สามี happy ขนาดไหน
happy มากค่ะ คือแค่ได้ไปเที่ยวอ่ะก็คือถือว่าโอเคแล้วอ่ะสำหรับคุณแม่แล้วก็อยู่กันค่อนข้างนานบรรยากาศแบบคนที่ไปด้วยอะไรคือดีหมดที่พักอาหารอะไรอย่างงี้ก็จัดเต็ม
แล้วทำไมถึง อยากพาคุณแม่ไป
คือด้วยความที่เราปิดกล้องละครแล้วด้วยค่ะก็เลยมีเวลาเที่ยวต่อก็อยากจะพาคุณแม่เที่ยวเพราะว่าไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันมาสักพักใหญ่แล้วอะค่ะ
จริงๆวางแผนไว้หลายที่ไหมคะทำการบ้านไปเยอะ
นี่ก็หลายที่นะมีไปฝรั่งเศสสวิสอิตาลีและอิตาลีก็คือย้ายเมืองเยอะมาก
แต่ฝรั่งเศสคือ ครั้งแรกเลยของตัวเรากับตัวเบล
ใช่ ใช่เป็นครั้งแรกค่ะ
แล้วของคุณแม่ด้วยที่ไปดูแฟชั่นโชว์
ใช่
ไม่ถามว่าเราทำการบ้านนานเพราะว่าบอกว่าเห็นอยู่หลายวันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเอ่มก็จัดกระเป๋านาน <laughs> มากกว่าทำการบ้านเรามั้งอืม
กี่วันนะเบลทริปนี้
10กว่าวัน
โอ้
ค่ะย้ายเมืองเกือบทุกวัน
ล่องเรือคอนโด
ยกเว้นวันที่ไปฝรั่งปารีสค่ะ
ล่องเรือคอนโดล่าเป็นไงบ้าง
ดีวันนั้นโชคดีมากคือวันก่อนหน้าคือร้อนมากแล้ววันที่เบลอะไปก็มันเหมือนแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนอะไรอย่างเงี้ยอากาศดีเลยก็ไม่ไหม้ค่ะ
แล้วแอบทำการบ้านใช่ไหมว่าแบบกลัวมันจะฝนตกเพราะว่ามันทริปแรกแต่ก็กลัวแบบมันจะเกลอะไรอย่างเงี้ย
อืม โกเกล <laughs> ก็เตรียมของไปหมดเลยคือแบบฝรั่งเศสหนาวอิตาลีร้อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะต้องมีเสื้อผ้าทั้งสองแบบมีร่มมีพัดลมอย่างเงี้ยค่ะ
แก้วแก้ว
แม่เป็นไงบ้างแม่ว่าไงบ้าง
แม่ happy ชอบมากคือ
เออ
กลับมาบอกว่าแบบ
เดิน เดินขึ้นเขาสู้ตายแล้วก็ถามว่าเมื่อไหร่ทริปหน้า
อ๋อเหรอ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
เอ
แสดงว่าแม่ไม่ได้กังวลเลยว่าแบบเบลต้องแบบที่เบาๆนะแม่แบบอาจจะ
อ ไม่เลยลุยมากค่ะ
หรอ
เซอร์ไพรส์เลยไหมว่าโอ๊ยแม่อึดเหมือนกัน
เออ
คือทุกคนในทริปเซอร์ไพรส์เบลอะไม่ค่อยเพราะเบลรู้ว่าคุณแม่แข็งแรงอยู่แล้วไง
อืม
คืออยากจะพาเขาไปแบบ feel เนี้ยตั้งแต่ตอนที่เขายังแข็งแรงเดินได้แบบสบายๆเดินสนุกเที่ยวสนุกอย่างเงี้ยค่ะ
มีตรงไหน
เรื่องกินนะคะเรื่องกินนะคะเป็นไงบ้าง
โอ้เต็มที่มากคือทุกคนในทริปคือแบบ
เออ
joy eating มากอะอย่างเงี้ยคือสั่งจานเดียวไม่พอแบบต้องอย่างละสองอย่างเงี้ยค่ะ
มีที่อยากกลับเลยไหมคะ
เบลเหรอเบลก็ไม่ค่อยอยากกลับยังไม่ค่อยอยากกลับเท่าไหร่
แบบทริปนี้คือเป็นสายเปย์สาย
<laughs> ค่ะ
สายเปย์
เปย์เลยใช่ป่ะ
เปย์อยู่
เปย์อยู่
ก็
นานๆทีอย่างเงี้ยเนาะ
<laughs> นานๆทีค่ะใช
ซื้ออะไรให้พิเศษคุณแม่บ้างไหมคะไปถึงต่างประเทศทั้งที
่
ไปถึงแหล่ง
ก็มีแบบด
แบรูนด์ช็อปเลย
ก็ดูแบบนู่นนี่นั่นให้คุณแม่บ้างนิดนึงก็ซื้อนั่นแหละ
อย่างเดียวเหรอ
<laughs> แต่ซื้อให้ตัวเองเยอะกว่า
อ๋อ
เป็นอะไรเป็นกระเป๋าหรือว่าไงคะ
ค่ะเป็นแบบเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กระเป๋าหรือว่า
ได้ชาร์จแบตด้วยไหมคะพี่เบลเพราะว่าแบบเหมือนได้อยู่10 กว่าวันอะไรเงี้ย
ใช่ไม่ได้ไปเที่ยวทริปนานๆอย่างนี้ก็สักพักใหญ่แล้วเหมือนกันนะคะแล้วก็อากาศมันดีคนดีที่พักดีอย่างเงี้ยก็กลับมาก็ มีแรงทำงานค่ะ
เห็นถึงขั้นต่างประเทศเรื่องแฟชั่นโชว์ด้วยนะคะว่าได้กระทบไหล่กับคนดังหลายคนเหมือนกัน
ค่ะ
ของ
ใช่ค่
เป็น
เป็นไง
ะ
ไงบ้าง
บ้างคะ
มี moment กับใครเป็นพิเศษไหม
ก็ เออเบลจะนั่งข้าง อะไรนะ ชื่ออะไรนะ <laughs> อะไรวะ
หลายคนเจอหลายคนจัด
หลายคนเจอ
สุกี้วอเตอร์เฮาส์อันนั้นก็จะนั่งข้างเขาแล้วก็ได้กระทบไหล่คาร์ดิบี
อ่า
อ่ะแต่ว่าที่คุยนานสุดก็จะเป็นชากิร่าค่ะบอกเขาว่าแบบเออโชว์เราโชว์เขายังอยู่ในใจเราอยู่เลยนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็ประทับใจจริงๆแล้วก็ไม่ได้คิดตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะมี
ชากิร่า อ่าเป็นยังไงบ้างคะ อ่า
moment แบบถ่ายรูปหรืออะไรด้วยกันค่ะแต่แบบมันด้วยความบังเอิญแบบเดินสวนพอดีอย่างเงี้ย
อ่าทราบตั้งแต่แรกไหมคะว่าแบบจะได้เจอจะได้กระทบไหล่นะอะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้บ้างค่ะประมาณนึงค่ะ
แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะได้พูดคุยใกล้ชิดขนาดนี้
ใช่เพราะว่าคือด้วยความที่เหมือนคนก็เยอะอะไรอย่างงี้ด้วยอะ
เขาเป็นยังไงบ้างคะ
Nice มากค่ะ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็เหมือนได้ไปเห็น บนรันเวย์ที่เป็นแบบมันเป็นคำว่าตาแตกอะคือสวยตาแตกคือเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัวค่ะ
คือ get feel คำว่าตาแตกเลย
ตาแตกเลยแล้ววันรุ่งขึ้นก็คือไปดูแบบ จิวเวลรี่ของเขาอีกอย่างเงี้ยเกือบติดมือมาแล้ว
มันติดแล้วมันติด
<laughs> เพราะว่าสวย
แล้วมันติดที่ตรงไหนที่มันไม่ติดมือ
มันยังไม่ตัดสินใจ
อ่า
<laughs> ค่ะ
แล้วกลับมา
แล้วเก็บไว้ในใจอยู่เหมือนกัน
แล้วแบบว่าเอ้ยน่าจะติดมือมานะอะไรอย่างงี้ไหม
โอ้โหแต่ว่าก็แบบความ ไฮจิวอะไฮจิวค่ะ
อ่า ดี ที่รังตัวเองไว้ได้อยู่ใช่ไหม
ยังรั้งตัวเองไว้ได้อยู่เพราะว่าย้ายเมืองพอดี
เออ อ่า
<laughs> ค่ะ
อืมเบลเราแบบทำ
ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่แบบตื่นเต้นอะไรใช่ไหมในทริปนี้
ของเบลใช่ไหมไม่มีเลยค่ะคือเหมือนด้วยความที่ มีเหตุการณ์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคืออยู่คนละโซนกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าคนไปต่างประเทศอาจจะกลัวเรื่องแบบมิจฉาชีพต่าง
โอ้ยเบลก็ระวังค่ะระวังแล้วก็ไปไหนก็ไปเป็นกลุ่มแต่อย่างที่บอกคือโชคดีที่ช่วง summer คือมืดช้าฉะนั้นก็คือแบบมันก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แล้วแต่ก็ระวังมากเหมือนกัน
ๆช่วงนี้เห็นแบบ
เรามีทีม
ช่วงนี้เห็นให้เวลากับคุณแม่เยอะกับตัวเราเองบ้างนะคะเรื่องหัวใจเป็นยังไงบ้าง
เรามีงาน
มีเข้ามาให้กระชุ่มกระชวยบ้างไหม
ไม่มีเลย
ช็อต feel มาก
<laughs> ไม่คือด้วยความที่ก่อนหน้าเนี้ยเบลอะถ่าย
มี
ไม่ถ่ายละครแล้วก็คือทำงานเยอะมันไม่มีเวลาจริงๆแต่ว่าก็ตอนนี้ละครก็ปิดแล้วนะที่จริงอะ
อ่า
แสดงว่าพร้อมแล้วพร้อมแล้วเรียกพร้อมแล้ว
ก็อาจจะ
อ่
เอ
เพื่อนเพื่อนยังแบบคอยแนะนำอยู่อีกไหม
ไม่มีแล้ว
เพราะว่า
ไม่มีแล้วเหรอ
เว้นช่วงนานเกินไป
เพื่อนเลิกแนะนำแล้วหรือยังไงเพราะเราไม่เอาใจตัวเอง่
ใช เพราะว่าแบบเหมือนก็คือเหมือนเขาขี้เกียจถามแล้วอะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แสดงว่าต้องใช้กลุ่มลิขิตเท่านั้น
โอ้โห
เขาเพิ่งปิดกล้องไป
<laughs> โปรโมทละครไปในตัวเลย
คือณตอนนี้คือใครเข้ามาก็พร้อมที่จะแบบ
<laughs> ค่ะ เปิดใจ
ลองศึกษาดูอะไรอย่างนี้
เก็บไว้พิจารณา
ก็ความจริงก็เปิดแต่ว่าก็ยังไม่มีใครเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแหละอืมเข้ามาแต่ยังไม่ถูก
มีในลง direct มาบ้างไหมแอบมีบ้างไหม
อะไรนะคะ
ใน direct แอบไหมมีเข้ามา
ไม่ได้เช็คอ่ะ
อ่าคนที่จะเข้ามาที่ใจเบลล่าต้องเป็นยังไงคะ
โอ้โห เอาเป็นว่าให้เข้ามาก่อน <laughs> แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่า
งงงไหมสวยระดับเรายังเอ้ยไม่มีใครเลย
<laughs> ค่ะ เนี่ยแหละมันเป็นคำว่าเลือกเยอะมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
อ่ะเลือกยังไงเลือกยังไงเลือกเยอะคำว่าเลือกเยอะของเราคือยังไง
<laughs> ไม่หรอกมันก็ไม่จริงหรอกค่ะพูดไปงั้นแหละคือความจริงยังไม่ทันได้เลือกได้อะไรอ่ะยังไม่ได้แบบคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นจริงจังเลยแบบก่อนหน้านี้
เหงาไหมมีเริ่มแบบเฮ้ยก็รู้สึกเหงาเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย
พอปิดกล้องละครปุ๊บเหงาเลย
เอาเลย
เหงาทันทีเลย
<laughs> เออ
อาจจะสวยเกินไม่น่าจีบ
อืม โอ้ยเข้าถึงง่ายค่ะน่ารักอารมณ์ดีเอ้ย
แสดงว่าตอนนี้คือโสดแล้วก็มีเวลามากด้วยถูกไหมคะ
มีเวลาด้วยใช่อืม
เออ
โสดด้วยมีเวลาด้วย
แต่ความจริงนั่นเป็นเหตุผลหลักเลยก่อนหน้าเนี่ยที่ไม่มีเวลาแล้วแบบมันจะไปคุยไปเริ่มกับใครมันก็ไม่ใช่ไง
โสด
ตอนนี้พร้อมแล้ว
โอเค
ก็พอ
แล้วก็ประกาศหนุ่มๆให้เข้ามาคอมเมนต์
โอ๊ยไม่เอามันเกินไป เออแต่มันก็แบบจังหวะเวลาที่ใช่แหละ
รักคนนิดนึง
อ่า
แต่ถ้ามีละครเรื่องใหม่เข้ามาอาจจะแบบไม่ว่าง
ไม่ว่างอีกแล้ว
<laughs>
พิจารณาแล้วใช่ไหมคะ
กลับมาไม่ว่างอีก
แล้วตอนนี้ยังไม่มีอาจจะมีอีกทีสิ้นปีอะไรอย่างงี้ค่ะ
อ่า
<laughs> เอ้ยคุยยาวจริงจัง
อัปเดตละครหน่อยพรหมลิขิตค่ะ
อัปเดตละครละคร
ได้ค่ะ
ในที่สุดก็
ละครพรหมลิขิตปิดแล้วนะคะก็จะได้ชมกันตุลานี้ค่ะก็อยากจะให้รอคอยแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ
สิริรวมกี่ปีคะที่ถ่ายทำกันมา
ปี8 เดือน
อ๋อ
เป็นไงบ้างสำหรับ
ก็ค่อนข้างนาน
ภาคนี้มันจะพิเศษกว่าตอน โอเคยังไง
ถามว่าพิเศษไหมความพิเศษคือเบลกับพี่โป๊ปเล่นเป็นหลายตัวละครละกันใช่ค่ะคือมันเป็นอะไรที่ท้าทายเหมือนกันนะด้วยความที่เป็นบุพเพสันนิวาสมาก่อนอย่างเงี้ยแล้วคือต้องมาต่อก็ ทำเต็มที่ทำการบ้านเยอะมากๆสำหรับตัว character ใหม่ในขณะที่ character เดิมก็ต้องเติบโตมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามแบบหาจุดที่มันแบบใช่ที่สุดก็เต็มที่มากๆ
อย่างภาคแรกมันประสบความสำเร็จแบบมาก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 ภาคนี้หลายคนก็ตั้งตารอคอยแบบตัวเรานักแสดงเองเรากดดันหรือแบบคาดหวังหรือยังไงไหม
คาดหวัง
ก็เอาเป็นว่าไม่อยากให้ไปเปรียบเทียบกันดีกว่าเพราะว่าเรื่องนี้ก็นับว่าเป็นเรื่องใหม่แล้วกันก็อยากจะแบบให้ทุกคนรอติดตามชมแล้วก็เปิดใจให้กำลังใจพวกเราด้วยค่ะก็ทำเต็มที่มาก
ว่าจะมีกระแสอะไร fever ตามมาอีกเหมือน
ก็ไม่อยากจะคิดไปก่อนอะเนาะแต่ก็คิดว่าน่าจะมี <laughs> อาจจะแบบว่าดูดูอยู่แล้วหิวอะไรอย่างเงี้ยมีแน่นอนค่ะ
ความ comedy นะคะยังอยู่
เหมือนเคมีอ่ะมันจะเป็นอะไรที่มันแตกต่างจากภาคที่แล้วมันจะมีความแบบกวนกันมากขึ้นความแบบ เออมันจะไม่ใช่แบบ feel เดิม
มีมุกที่แบบว่าเบลแบบอ่านแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยได้ไงอ่ะคิดได้ไงอย่างเงี้ยมีไหม
อืม คือมันเป็นอะไรที่แบบเหมือนต่อปากต่อคำกันเก่ง จะแบบไม่ยอมกันพูดกันทีคือแบบฉอดฉอดฉอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมันตรงนั้นแล้วก็รู้ทันกันอะไรอย่างเงี้ย
รานี้ได้ชมกันแน่นอนเนาะ
ตุลานี้ค่ะฝากด้วยค่ะ